สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนเช่นเคยครับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับ หลังจากที่ผมไปธุระมานะครับผมก็จะต้องกลับที่ตัวจังหวัดพิษณุโลกผมก็จะต้องผ่านที่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับซึ่งเป็นทางลงเขาที่ไหลยาวต่อเนื่อง เส้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับฝากติดตามช่องขวัญทราเวลแมนรับชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ หลายคนที่เคยผ่านมาก็คิดว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ธรรมดามากนะครับส่วนตัวผมเองผมก็ชอบนะเพราะว่าจุดเนี้ยครับมันเป็นทางลงเขาแล้วมันมีโค้งมีอะไรเงี้ยนะครับผ่านเส้นนี้ทีไรนะครับผมก็นึกถึงตอน วัยรุ่นนะครับที่ผมเอาโนวาขี่มาเที่ยวน้ำตกกันนะครับแล้วทางสมัยก่อนไม่ใช่ทางอย่างนี้นะเป็นทางแค่รถสวนนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำถนนใหม่เป็นทางกว้างแล้ว ผ่านจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นทางลงเขาแบบยาวๆเลย เส้นทางนี้นะครับผมเห็นนะคนที่เขาขี่รถบิ๊กไบค์นะครับคนที่เขาเก่งๆเซียนๆน่ะผมเห็นเขาจะเขาเรียกอะไรนะครับเขาเรียกว่าล็อกคันเร่งลงกันเลยทีเดียวนะครับคนที่เขาเซียนๆน่ะบางคนเขาก็จะเล่นโค้งทำความเร็วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมไม่กล้าแล้วครับนี่ขนาดในคลิปนะครับมันก็ไหลลงเร็วเหมือนกันนะ แล้วยิ่งตอนลงนะครับแดดแทงตาเนี่ยโหมองทีวิ่งเลยนะครับ โดยส่วนตัวก็ถือว่าเป็นถนนที่โอเคนะครับเป็นเส้นทางที่ผมคิดว่ามันก็ขี่สนุกดีเหมือนกันแหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนครับบ๊ายบาย